Nai phon ดูเลยสวัสดีครับ คลิปนี้คงมีความน่าสนใจเกี่ยวกับ รถไฟทางคู่นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ Nai phon ด้วยนะครับ สุริยะเร่งศึกษารถไฟทางคู่สายใต้ หาดใหญ่สุไหงโกลก ขีดเส้นหนึ่งปีเสร็จ สุริยะเร่งศึกษารถไฟทางคู่สายใต้ ชุมทางหาดใหญ่สุไหงโกลก วงเงินกว่า สามหมื่น ล้านบาท ตั้งเป้าประมูลปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หวังเชื่อมระบบขนส่งและการท่องเที่ยวไทย มาเลเซีย ขณะที่ทางรถไฟทางคู่เฟสสองค้างท่อหกเส้นทาง รอบอร์ดสหพัฒน์ชุดใหม่ไฟเขียว มาฟังรายละเอียดด้วยกันนะครับผม นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เปิดเผยว่า ขณะนี้กระทรวงได้มอบหมายให้การรถไฟแห่งประเทศไทย เร่งศึกษาความเหมาะสมของโครงการรถไฟทางคู่ ในเส้นทางสายใต้ ช่วงชุมทางหาดใหญ่สุไหงโกลก เพื่อพัฒนาโครงข่ายระบบขนส่งทางราง เชื่อมประเทศเพื่อนบ้าน สนับสนุนความร่วมมือในการพัฒนาพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซีย การค้าขาย การค้าชายแดน และการท่องเที่ยวตามข้อสั่งการของนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี โดยการรถไฟแห่งประเทศไทยอยู่ระหว่างขอรับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งบกลาง เพื่อศึกษาความเหมาะสมของโครงการ วงเงินประมาณ แปดสิบ ล้านบาท เพื่อนำมาดำเนินการศึกษาโครงการดังกล่าว เบื้องต้นหากได้รับการจัดสรรงบประมาณแล้ว การรถไฟแห่งประเทศไทยจะดำเนินการว่าจ้างบริษัทที่ปรึกษาศึกษาโครงการ โดยจะใช้ระยะเวลาศึกษาหนึ่งปี หรือศึกษาแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก่อนเข้าสู่ระบบการออกแบบรายละเอียดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จากนั้นจะดำเนินการจัดทำรายงานและวิเคราะห์ผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อม หรือ อี ไอ เอ ก่อนเสนอไปยังคณะรัฐมนตรี พิจารณาอนุมัติโครงการภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อีกทั้งยังประเมินกรอบดำเนินการ คาดว่าจะสามารถขอออกพระราชกฤษฎีกา เวนคืน และเวนคืนที่ดินในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ด สิบสาม ซึ่งระหว่างนั้นการรถไฟแห่งประเทศไทยจะดำเนินการจัดทำเอกสาร ที โอ อาร์ ราคากลาง และจัดประกวดราคาควบคู่ไปด้วย เพื่อผลักดันให้โครงการรถไฟสายใต้ช่วงชุมทางหาดใหญ่สุไหงโกลกเริ่มกระบวนการก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง และเร่งรัดให้แล้วเสร็จเปิดใช้บริการในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โอ้โหนานนะครับ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ขอรอไปนะครับผม สำหรับโครงการรถไฟทางคู่ช่วงชุมทางหาดใหญ่สุไหงโกลก จะมีระยะทางรวม สองร้อยสิบหก กิโลเมตร จากผลการศึกษาประเมินค่าก่อสร้างรวม สามหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบ ล้านบาท พัฒนาโครงการรวม ยี่สิบเจ็ด สถานี ที่หยุดรถไฟ แปด แห่ง และย่านเก็บกองและขนถ่ายสินค้า สอง แห่ง ที่สถานีนาม่วง และสถานีสุไหงโกลก โดยเมื่อโครงการดังกล่าวแล้วเสร็จ จะช่วยรองรับการเชื่อมต่อระบบรางระหว่างประเทศไทยกับประเทศมาเลเซีย มีเส้นทางจากกรุงเทพไปถึงสถานีสุไหงโกลก และสิ้นสุดที่สะพานรถไฟข้ามแม่น้ำโกลก บริเวณพรมแดนไทยมาเลเซีย นายสุริยะกล่าวด้วยว่า ในปีนี้กระทรวง ยังเดินหน้าผลักดันโครงการรถไฟทางคู่ระยะที่สองจำนวน หก เส้นทาง ระยะทางรวม หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตร วงเงินรวมประมาณ สองจุดแปด แสนล้านบาท โดยปัจจุบันผ่านความเห็นชอบจากสำนักงบประมาณ กระทรวงการคลัง เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อยู่ระหว่างรอการพิจารณาของคณะกรรมการ พัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติชุดใหม่ ก่อนเสนอให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติโครงการ คาดว่าจะดำเนินการเสนอไปพร้อมกันได้ภายในปีนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สำหรับรถไฟทางคู่ระยะที่สองจำนวน หก เส้นทางประกอบด้วย หนึ่ง เส้นทางปากน้ำโพเด่นชัย ระยะทาง สองร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตร วงเงิน แปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท สอง ช่วงชุมทางถนนจิระอุบลราชธานี ระยะทาง สามร้อยแปด กิโลเมตร วงเงิน สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสาม ล้านบาท สาม ช่วงชุมพรสุราษฎร์ธานี ระยะทาง หนึ่งร้อยหกสิบแปด กิโลเมตร วงเงิน สองหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท สี่ ช่วงสุราษฎร์ธานีหาดใหญ่สงขลา ระยะทาง สามร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร วงเงิน หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท ห้า ช่วงหาดใหญ่ประดังเบซา ระยะทาง สี่สิบห้า กิโลเมตร วงเงิน เจ็ดพันเก้าร้อย ล้านบาท หก ช่วงเด่นชัยเชียงใหม่ ระยะทาง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตร วงเงิน หกหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท ก็เหลืออยู่ หก สถานีนะกำลังจะดำเนินการนะครับผม คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้หากท่านมีข้อมูลเพิ่มเติม คอมเมนต์มาพูดคุยกับ Nai phon ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าขอบคุณทุกการรับชมสวัสดีครับ